สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องการสิ้นสุดของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ คือหริภุญชัย แล้วก็เรื่องราวของกษัตริย์องค์สุดท้ายพญาญี่บาค่ะ
ครับผมเราจะมาดูกันว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้อาณาจักรที่รุ่งเรืองมายาวนานเนี่ยล่มสลายลงไปได้
ใช่ค่ะ มีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่บ้าง เป้าหมายเราก็คือทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ทั้งจากเอ่อกลยุทธ์ แล้วก็เรื่องของผู้นำเอง เริ่มต้นกันที่ตัวละครสำคัญเลยพญาญี่บา ท่านเป็นใคร มีบทบาทในช่วงนั้นยังไงบ้างคะ
ครับพญาญี่บานี่คือกษัตริย์องค์สุดท้ายจริง ๆ ของอาณาจักรหริภุญชัยเลยนะครับเอ่อหลักฐานส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าท่านครองราชย์อยู่ราวๆพศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก
ค่ะ
ท่านสืบต่อจากพญาโยธะนะครับ การสิ้นสุดรัชสมัยของท่านก็คือการปิดฉากราชวงศ์จามเทวีที่ปกครองมายาวนานมาก
โอ้โห เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ของประวัติศาสตร์ล้านนาเลยนะคะ
ใช่ครับผม
การเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายนี่ท่าทางจะแบกรับอะไรหนักน่าดูนะคะ แล้วในขณะเดียวกันก็มีอีกขั้วอำนาจหนึ่งกำลังก่อตัวขึ้นมาใช่ไหมคะ คือพญามังราย
แล้ว แล้วก็มีความมุ่งมั่นมากนะครับ ที่จะรวบรวมดินแดนล้านนาให้เป็นปึกแผ่น
แล้วหริภุญชัยตอนนั้น
หริภุญชัยตอนนั้นคือแบบเป็นศูนย์กลางที่มั่งคั่งมากสำคัญทางยุทธศาสตร์ด้วย แต่ก็ขึ้นชื่อว่าเข้มแข็งมากครับ ยากที่จะแบบเข้าตีตรง
อือฮึแล้วพอใช้กำลังทหารตรงๆอาจจะยากพญามังรายท่านใช้วิธีไหนล่ะคะ ในการจะยึดเมืองที่แข็งแกร่งอย่างหริภุญชัยเนี่ย
ๆ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก คือพญามังรายมีขุนนางคนสนิทชื่อขุนฟ้า ขุนฟ้าเนี่ยเสนอแผนที่แบบแยบยลกว่าการใช้กำลัง ก็คือใช้กลอุบาย
กลอุบาย ยังไงคะ
พญามังรายก็เลยแซงทำเป็นเนรเทศขุนฟ้าครับทำให้ขุนฟ้าเนี่ยสามารถเข้าไปรับราชการกับพญายี่บาที่ลำพูนได้แบบเนียนๆเลย
โห เป็นแผนซ้อนแผน เหมือนส่งสายลับเข้าไปเลยนะเนี่ย แล้วขุนฟ้าเข้าไปทำอะไรต่อคะ ใช้เวลานานไหม
ใช้เวลาถึง เจ็ด ปีเลยครับ คือค่อยๆ สร้างความไว้วางใจจนได้เป็นที่ปรึกษาใกล้ชิดพญาญี่บา แล้วจากนั้นก็ค่อยๆ ทูลยุยงนะครับ ให้พญาญี่บาออกนโยบายหรือทำอะไรต่างๆ ที่มันสร้างความเดือดร้อนให้ราษฎร
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น พวกการเกณฑ์แรงงานหนักๆ หรือว่าเก็บภาษีที่มันไม่ค่อยเป็นธรรมอะไรแบบนี้นะครับ ผลก็คือชาวเมืองก็เริ่มไม่พอใจ เริ่มเสื่อมศรัทธาในตัวพญาญี่บามากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่การใช้กำลังทหาร แต่เป็นการบ่อนทำลายจากข้างในเลย คือทำลายความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์กับประชาชน
ใช่เลยครับ กลอุบายของขุนฟ้าได้ผลดีมาก อาจจะเพราะมันไปสะกิดเอ่อรอยร้าวเดิมที่มีอยู่แล้ว หรืออาจเป็นเพราะระบบตอนนั้นที่ผู้นำอาจจะพึ่งพาคนใกล้ชิดมากเกินไป พอความไม่พอใจของชาวเมืองมันถึงขีดสุดแล้วเนี่ย ประมาณปีพศ หนึ่งพันแป แปดร้อยยี่สิบสี่ พอพญามังรายยกทัพมาถึง
ค่ะ
การยึดเมืองลำพูนก็เลยทำได้ค่อนข้างง่ายครับ เพราะข้างในเองก็ไม่ได้ต่อต้านแข่งขันเหมือนเดิมแล้ว
น่าเสียดายจังนะคะ แล้วพอเมืองแตกพญาญี่บาเป็นยังไงต่อคะ ได้ยินว่ามีตำนานเกี่ยวกับดอยบาไห้ด้วย
ครับ พอพญาญี่บาต้องหนีออกจากเมือง มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า พอท่านหนีไปถึงกลางป่าเนี่ย ท่านนึกขึ้นมาได้ว่า โห เราเสียรู้ขุนฟ้าไปแล้ว ก็ทั้งเสียใจ ทั้งแค้นใจ จนแบบร่ำไห้ออกมาตรงนั้นเลย เลยเป็นที่มาของชื่อดอยบาไห้นะครับ
ฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจนะคะ คือแพ้ทั้งศึก แพ้ทั้งกลอุบาย เสียทั้งเมือง เสียทั้งความรู้สึกไปเลย
ครับ มันสะท้อนความพ่ายแพ้ที่ไม่ได้เกิดจากในสนามรบอย่างเดียว แต่เกิดจากการสูญเสียความไว้วางใจด้วย แล้วก็ส่งผลต่อจิตใจผู้นำมาก
เป็นโศกนาฏกรรมจริง ๆ ค่ะ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เหมือนจะมีความพยายามกอบกู้อยู่
ๆ ใช่ครับพญาญี่บาหนีไปพึ่งโอรสก็คือพระยาเบิก ซึ่งตอนนั้นเป็นเจ้าเมืองลำปางอยู่
อ๋อ ลูกชายท่านเอง
ครับ หลังจากนั้นอีกตั้ง สิบสี่ ปีพญาเบิกด้วยความกตัญญูต่อพ่อนะครับ ก็ตัดสินใจยกทัพจากลำปางกลับไปตีลำพูนคืน ท่านส่งช้างชื่อป่านแสนพลเข้าทำศึกอย่างกล้าหาญมาก
แล้วผลการสู้รบครั้งนั้นเป็นยังไงบ้างคะสำเร็จไหม
เอ่อ ทางพญามังรายก็ส่งเจ้าขุนสงคราม ซึ่งเป็นขุนพลคู่ใจ ส่งช้างแก้วชัยมงคลออกมารับมือครับ ก็เกิดการทำยุทธหัตถีครั้งสำคัญเลย ที่แถวแถวบ้านขัวมุง ขุนช้าง
โห มีชนช้างกันด้วย
ครับ แม้พระยาเบิกจะสู้แบบสุดกำลังเลยนะครับ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วย แต่สุดท้ายก็ต้านทัพที่เหนือกว่าไม่ไหว ก็พ่ายแพ้ไป แล้วก็ถูกจับตัวได้ที่แถวแม่ตาล ก่อนจะถูกสำเร็จโทษไปในที่สุดครับ
น่าเสียดาย ถือเป็นการสิ้นสุดความหวังสุดท้ายจริง ๆ ในการฟื้นฟูหริภุญชัย
ใช่ครับผม
แต่ถึงแม้จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้แล้วก็สิ้นพระชนม์ไป ดูเหมือนว่าวีรกรรมของพระยาเบิกกลับได้รับการจดจำในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ถูกต้องครับ คือความกล้าหาญ แล้วก็โดยเฉพาะความกตัญญูของพระยาเบิกเนี่ย มันเป็นที่ประทับใจผู้คนมาก ทำให้คนยกย่องดวงวิญญาณท่านให้เป็นเจ้าพ่อขุนตาน มีการสร้างศาลขึ้นมาสักการะบูชา
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าในความทรงจำของผู้คนเนี่ย คุณธรรมอย่างความกตัญญู มันมีคุณค่า แล้วก็ถูกเล่าต่อๆกันมา ถึงแม้ว่าในทางการเมืองท่านจะแพ้ก็ตาม
ต่อฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว สรุปได้ว่าปัจจัยที่ทำให้หริภุญชัยล่มสลายมันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ทั้งความมุ่งมั่นของพญามังรายเอง ทั้งกลยุทธ์ที่เหนือชั้นของขุนฟ้าที่เข้ามาบ่อนทำลายจากข้างใน แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์กับประชาชนในอาณาจักรอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ และสิ่งที่ตกทอดมาถึงเรา มันก็ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์การเปลี่ยนผ่านอำนาจเท่านั้น แต่มันยังรวมถึงตำนานที่สะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรม อย่างเรื่องความกตัญญูของเจ้าพ่อขุนตานที่ยังอยู่กับคนแถบนั้นมาจนถึงทุกวันนี้
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็น่าชวนให้คิดต่อนะคะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยบ่อยครั้งแค่ไหนที่ประวัติศาสตร์มันถูกขับเคลื่อนด้วยกลอุบาย การเมืองภายใน ความสัมพันธ์ส่วนตัว มากกว่าการรบกันซึ่งซึ่งหน้าในสนามรบ
อืม นั่นสินะครับ
และบทเรียนจากหริภุญชัย เรื่องภาวะผู้นำเอ่ย ความไว้วางใจเอ่ย ผลกระทบระยะยาวของการตัดสินใจในอดีตต่างๆ เนี่ย มันยังคงส่งเสียงสะท้อนมาถึงเราในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง ก็น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะ